สวัสดีค่ะก็มาพบกับแม่เพ็ญจินดามณีพารวยทางช่อง YouTube ใหม่เนาะ มื้อนี้ก็มีแนวทางหวยฮานอยทุกหุ้นทุกหวยทุกน้อย มาให้เป็นแนวทางมาช้าก็ดีกว่าบ่มา ขอฝากติดตามช่องแม่เพ็ญจินดามณีพารวยทางช่อง YouTube เด้อ กดไลค์กดแชร์เพื่อสิได้เป็นสะพานบุญมื้อนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด ปี หกสาม มีแนวทางมาให้ ล่วงไหได้ สี่ สี่สี่สาม หรือว่า สี่สี่แปด เนาะ ผู้ใดมักตัวใดก็ไปตัดเลนตัดเอาเด้อ มีแนวทางให้มาสิบหกโต สิบหกโตในมื้อนี้ มักตัวใดก็พากันไปตัดเลนตัดเอา มักสองโตสามโตมักตัวใดขอให้เข้า มื้อนี้ฝากช่องแม่เพ็ญจินดามณีทางช่อง YouTube ใครดูแลรวยได้เด้อ ให้ไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์สิได้เป็นสะพานบุญช่วยๆกันเฮ็ดช่องใหม่ทำใหม่ตัวเก่ามันยังบ่ทันเป็นตัวนี้มาเฮ็ดใหม่ อ่าแล้วก็ฝากช่องแม่เพ็ญจินดามณีอ่าพารวยทางช่อง YouTube แหน่เด้อ ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์สิบ่ได้พลาดการเป็นสะพานบุญอ่าท่านผู้ชมและก็ญาติธรรมทั้งหลาย ขอให้เมตตาแม่เพ็ญจินดามณีพารวยเด้อเด้อคันซื้อหวย แล้วคันมันเข้าเอาตัวใดก็ขอให้ออกบอกตัวใดก็ขอให้ได้ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันเด้อพี่น้อง เอาเบิ่งเอาเด้อนี่เด้อ แนวทางมื้อนี้ วันที่ยี่สิบหกเดือนสิบเอ็ดปีหกสาม มักสองโตกะตัดเล่นตัดเอามักสามโตกะซื้อเอาโลดเด้อ มักตัดเล่นตัวใดถูกใจตัวใดก็พากันไปตัดเล่นตัดเอาแชร์ต่อๆกันไป กดติดตามให้ช่องแม่เพ็ญจินดามณีพารวยในเด้อพี่น้อง ฝากช่องแน่จ้า สงสารแม่เมตตา คนโตน้อยๆตาดำๆเด้อจ้า